แก้ปัญหาเศรษฐกิจอะไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่ารัฐบาลชุดนี้ไม่ไหวแล้วครับ ออกเถอะครับ หาเงินลำบากมากครับ
แค่นี้รัฐบาลยังทำไม่ได้ยังทำยังทำให้สื่อไม่ได้ แสดงว่าเขาก็ไม่ควรที่จะทำงานนี้ต่อไปครับ
ก็อยากให้ลาออกเร็วๆอะค่ะ
คุณมีหน้าที่ต้องนำเสนอสิ่งที่ประชาชนคิดให้รัฐบาล แต่ถ้าคุณทำไม่ได้เหมือนกัน คุณก็ต้องต้องพิจารณาตัวเองแล้วครับ
สวัสดีค่ะ Poll Talk วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่หน้าบริเวณห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้าค่ะ เนื่องจากว่าโพลในสัปดาห์นี้นะคะ เป็นเรื่องของการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนที่มีต่อการชุมนุมทางการเมืองค่ะ ค่ะสำหรับผลการสำรวจในเรื่องนี้นะคะ เป็นเรื่องของการชุมนุมทางการเมือง ก็จะมาฟังกันนะคะว่าผลการสำรวจความเห็นของประชาชนนั้นเป็นอย่างไรไปฟังกันค่ะ
สาเหตุของการชุมนุมที่มีเพิ่มมากขึ้นในช่วงนี้เพราะความไม่พอใจของการบริหารงานของนายกร้อยละ หกสิบสองจุดสามสาม สิ่งที่อยากบอกกับรัฐบาลคือต้องเร่งพิจารณาหาแนวทางแก้ไข อย่าซื้อเวลาร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดสามเจ็ด สิ่งที่อยากบอกกับผู้ชุมนุมคือต้องมีสติ อย่าเป็นเครื่องมือทางการเมืองให้ฝ่ายใดร้อยละ เจ็ดสิบสามจุดสามหนึ่ง และสิ่งที่อยากบอกกับสื่อมวลชนก็คือต้องมีจรรยาบรรณในวิชาชีพสื่อร้อยละ แปดสิบสี่จุดสองหนึ่ง โดยวิธีการที่จะทำให้การชุมนุมยุติลงได้นั้นก็คือต้องไม่ใช้ความรุนแรงทั้งสองฝ่ายร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดสี่สี่ และรัฐบาลต้องจริงใจในการแก้ปัญหาของผู้ชุมนุมร้อยละ ห้าสิบเจ็ดจุดเก้าศูนย์
จากผลการสำรวจดังกล่าวนะคะ เรามาฟังความคิดเห็นจากรองศาสตราจารย์ดรธนภัทร ปัจฉิม คณบดีโรงเรียนกฎหมายและการเมือง ว่าท่านมีความคิดเห็นต่อผลการสำรวจเรื่องนี้อย่างไรกันบ้างค่ะ
การชุมนุมที่มีเพิ่มมากขึ้นขนาดนี้เนี่ยปัจจัยสำคัญเลยคือเรื่องของความไม่พอใจในการบริหารงานของรัฐบาล เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยต้องยอมรับว่ารัฐบาลเองก็มีข้อบกพร่องข้อผิดพลาดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่รัฐบาลควรต้องเร่งดำเนินการ ผู้ชุมนุมต้องระวังอย่าตกเป็นเครื่องมือของฝ่ายการเมืองฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งการชุมนุมต้องเป็นการชุมนุมแบบบริสุทธิ์นะครับการชุมนุมที่มีข้อเรียกร้องที่ชัดเจนนะครับแล้วข้อเรียกร้องเหล่านั้นเนี่ยมันก็ต้องอยู่ในระบอบหรือจารีตนะครับของรัฐไทยด้วยนะครับรัฐบาลเองก็ต้องมีความจริงใจในการที่จะร่วมมารับฟังนะฮะข้อคิดเห็นหรือว่าข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับภายใต้ระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยเนี่ยการชุมนุมเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องปกตินะครับแต่การชุมนุมที่ไม่ปกติคือการชุมนุมแบบใช้ความรุนแรงใช้ถ้อยคำที่หยาบคายนะฮะเพราะนั้นเนี่ยกรอบของประชาธิปไตยเขามีชัดเจน นะครับและเพราะนั้นเนี่ยรัฐบาลเองก็ต้องบอกว่า เรื่องไหนแก้ได้นะฮะและเรื่องไหนที่มันแก้ยากนะครับหรือมันไม่ควรจะแก้นะครับรัฐบาลต้องมีความจริงใจแล้วก็ต้องขับเคลื่อนเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยอย่างจริงจัง รัฐธรรมนูญเนี่ย มันก็ควรจะถูกแก้ไขได้นะครับแล้วก็ควรจะแก้ไขในลักษณะที่เป็นไปตามระบอบหรือครรลองประชาธิปไตยนะฮะเพื่อให้กลไกประชาธิปไตยในรัฐธรรมนูญเนี่ยมันขับเคลื่อนไปได้นะครับ
การชุมนุมทางการเมืองก็เป็นการแสดงออกความคิดเห็นของประชาชนในรูปแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งสถานการณ์ในวันนี้ถ้าจะต้องรุนแรงมากขึ้น ทุกคนทุกฝ่ายก็ควรจะต้องถอยกันคนละก้าวแล้วก็รับฟังกันด้วยความจริงใจค่ะ แล้วก็ในส่วนของสื่อมวลชนเองก็ควรจะต้องนำเสนอสื่ออย่างตรงไปตรงมา แล้วก็สร้างสรรค์ค่ะ Poll Talk ในสัปดาห์นี้ลาไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ